โอเค ทีนี้เรามาพูดถึง monster มัน ล่าสุดอะเราคุยเรื่องมังกรไปว่าเฮ้ยมันคือตัวแทนของอีโก้พลังและอำนาจที่ยิ่งใหญ่เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพวก Celestial พวกเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนที่มีคนนับถือมากมายเป็นตัวแทนของความเชื่อสักอย่างหรือว่าเป็นตัวแทนของแนวคิดสักอย่างหนึ่ง แล้วพวก construct มันก็คือเหมือนกับเป็นภาชนะถ่ายโอนเจตจำนงของผู้สร้างลงไปอะไรประมาณนี้ แต่ละอย่างก็มีเอกลักษณ์ของมันแต่ Elemental เนี่ยมันพิเศษยังไง ผมจะมาอธิบายในแบบที่ผมตีความแล้วก็ในแบบความที่มันเป็น D&D มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็วิธีเอาไปใช้ในการรันเกมแล้วกัน Elemental เนี่ยถ้าให้ผมอธิบายมันคือธาตุมันคือพลังงานองค์ประกอบของจักรวาลที่มีอยู่อย่างมหาศาลแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอนันต์ไร้ที่สิ้นสุดเลย ประกอบกันขึ้นมา แล้วบางส่วนก็ดันมีตัวตนขึ้นมามีจิตมีแรงมี บางอย่างของตัวเองขึ้นมาแล้วเป็นตัวตนที่มีมาก่อนการ ทุกอย่างก่อนภาษาก่อนความหมายก่อนศีลธรรมไม่มีเกี่ยวข้องกับความถูกผิดมันเป็นพลังของธรรมชาติอย่างแท้จริงอ่ะมันกำเนิดมาพร้อมจักรวาลเลยก็ว่าได้ แล้ว จุดเด่นล่ะจุดเด่นของ Elemental คืออะไร มันไม่ใช่สิ่งที่คิดอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีความต้องการเป็นของตัวเอง มันไม่มีดีชั่วด้วยมันแค่ว่ามีแนวคิดของมันแล้วอ่ะว่าเฮ้ยมันเป็นไฟ มันเป็นน้ำมันเป็นสายลมที่พัดผ่านมันเป็นธาตุดินมันมีแนวคิด ของมันมันมีแนวมันไม่ใช่แนวคิดอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันต้องปฏิบัติมันเกิดมาแล้วอ่ะเพื่อทำให้ธรรมชาติเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น แล้วมันก็ ว่าไงดี มันไม่ได้มีสติปัญญามากมันไม่ได้ฉลาดหรอกแต่ มันมีสติปัญญาในเชิงที่แบบเฮ้ย มันรู้ว่า ไฟอ่ะ ไม่ได้ผลกับอะไรน้ำไม่ได้ผลกับอะไรแล้วแบบพวกธาตุมันอ่ะเสียเปรียบหรือเปล่าพวกธาตุมันอ่ะได้เปรียบหรือเปล่ามันจะไม่ได้มีปัญญาแบบมาวางแผนสู้กับคุณเป็นขั้นเป็นตอนหรอกว่าแบบโอ้โห พวกนักผจญภัยกำลังจะมาถล่มวิหารแห่งน้ำเรา element น้ำทั้งหลายต้องจับมันกดลงทะเลด้วยการซัดคลื่นใส่วิหารไม่มันจะไม่ได้คิดอย่างนั้น มันจะคิดแค่ว่าถ้า คุณน่ะทำผิดในสายตาผมไม่ว่า ใน setting โลกนั้นนะคุณจะสร้างมันมายังไงนะแต่ถ้าคุณทำผิดก็คือผิดและจะไม่มันจะไม่โอนเอ็นไม่ยืดหยุ่นมันจะทำตามที่มันเห็นว่าสมควร อย่างแบบเด็ดขาดเลย แล้วก็เรียกได้ว่ามันคือสิ่งที่ไม่สนใจศีลธรรมที่สุดแล้วอ่ะยิ่งกว่าพวก construct อีกพวก construct คือถ้าถูกสร้างมาคุณไปเปลี่ยนโปรแกรมมันหรือว่าคุณไปแปลงความหมายมันให้ผิดได้อ่ะมันก็อาจจะยังเข้าใจผิดได้แต่ Elemental อ่ะไม่ มันไม่มีความโกรธมันไม่แค้นมันไม่คิดแค้นมันไม่โกรธแล้วมันก็ไม่มีความเมตตาด้วยถ้ามันจะต้องทำจริงๆมันไม่ลังเลเลยเรียกได้ว่าผลลัพธ์อะไม่ว่าจะทำให้เมืองพังทวีปเสียหายประเทศล่มจมอากาศเป็นพิษ ทุกอย่างอะมันทำได้หมดเรียกได้ว่าเป็นระดับภัยพิบัติเดินได้เลยมันไม่แคร์ ขอแค่ว่าสิ่งที่มันทำอะยังทำในสิ่งที่มันควรทำอยู่และไม่มีใครหรืออะไรหน้าไหนก็ตามอะมาขัดกับสิ่งเนี้ยที่มันกำลังทำอยู่นะตอนนั้น แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้วในจักรวาล เรียกกันว่าถ้าแบบเอาทฤษฎีกำเนิดจักรวาลเลยนะก็คือ มันประกอบกันขึ้นมาจากธาตุแล้วก็พลังงานมากมายจนเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตก็เรียกได้ว่าก่อนจะมีสักสิ่งมีชีวิตเดียวอ่ะมันมีธาตุมาก่อน มันคือความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงของจักรวาลอ่ะ เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกคอรัปมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถูกทำให้ปนเปื้อนได้มันเป็นยังไงของมันมันก็เป็นอย่างนั้นต่อไป ทีนี้ ใน D&D มันก็จะซับซ้อนขึ้นนิดนึง เพราะว่าใน D&D อ่ะคุณมี spell ไว้เรียกมัน มันสามารถถูกผูกมัดได้ มันสามารถ ว่ายังไงดีถูกเวทมนต์หรือว่าถูกอะไรพวกนี้ได้อ่ะ เรียกได้ว่ามันก็เป็นความซับซ้อนของมันซึ่ง เรากำลังจะพูดกันต่อใน part 2ว่าเราจะเอา Element อะ Elemental ไป run ในเกมยังไงเนาะ ซึ่ง ผมว่าถ้าคนที่ run พวก Official อ่ะมันจะไม่ได้มีบอกหรอกว่า Element ต้องเอาไป run ยังไงแต่มันจะบอกอ้อมๆผ่านการที่ว่าเฮ้ยเวลาคุณเล่นอ่ะคุณจะได้เจอ Element พวก Elemental อ่ะอะไรบ้างแล้วถ้าจะได้เจอจะได้เจอเพราะอะไรเนาะ หนึ่งเลย ผมว่าถ้าจะเอาไป run ในเกมนะคืออย่าให้ Elemental อ่ะมันมีแบบพวกอารมณ์อ่ะอย่าให้มันมีพวกอารมณ์อย่าให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนหลอกแล้วมันต้องโกรธมันไม่โกรธพวกธาตุมันไม่ได้มีอารมณ์อย่างนั้น ยกเว้นแบบเอ้ยเป็นพวก Elemental ชั้นสูงมีสติปัญญามากอันนี้ก็ว่าไป แต่ถ้าแบบเป็นแค่พวกธาตุอ่ะแบบ water fire earth อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มีคิดแค้นหรอกมันแค่มีตัวตนอยู่เพื่อทำอะไรของมันอ่ะอย่าให้มันมีอารมณ์อย่าให้มันโกรธอย่าให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยผู้เล่นหลอกได้ว่ะคราวหน้าตามไปแก้แค้น มันไม่ทำอย่างนั้น แล้วก็อย่างที่สองเวลานั้นอ่ะใน combat อ่ะผมว่า ให้ element อ่ะให้ elemental อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ได้เปรียบที่สุดไว้ก่อน เพราะว่าถึงพวกมันจะไม่ได้มีบุคลิกหรือว่าไม่ได้มีความฉลาดในการวางแผนอะไรมากอ่ะ ถ้ามันไม่ได้โดนล่อหรือหลอกให้ออกมาจากที่ของมันอ่ะปกติมันก็อยู่ที่ของมันนั่นแหละ อย่างเช่น element น้ำอ่ะคุณคงไม่เอามันไปสู้ในป่าหรอกหรือว่าแบบ element ลมคุณคงไม่เอามันไปสู้แบบ ใต้น้ำอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันมีที่ของมันอยู่ เพื่อที่แบบมันจะได้ดูสมจริงด้วยเนาะแล้วเวลาสู้อ่ะ ด้วยความที่มันเป็นพวกธาตุอ่ะถึงมันจะไม่ฉลาดอ่ะแต่มันก็ยังสามารถที่จะใช้พวกสภาพแวดล้อมรอบตัวเพื่อช่วยมันได้เปรียบได้ ก็ลองนึกดูอาจจะเป็นพวก Earth Elemental อาจจะเปลี่ยนพื้นดินให้มันเป็น difficult terrain ได้ อาจจะแยกพื้นดินได้ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Elemental น้ำมันก็อาจจะถึงมันจะไม่ได้รู้ ในการวางแผนเอาชนะคุณอย่างซับซ้อนแต่มันก็อาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นน้ำมันยุบลงไปในน้ำคุณก็ไม่เห็นละ แล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องปรากฏตัวไม่เห็นตลอดพอมันยุบลงไปน้ำก็หายไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาตีตีเสร็จก็ยุบลงหายลงไปในน้ำได้อะไรประมาณนี้ หาอะไรให้มันทำให้มันเล่นแล้วได้เปรียบและให้ผู้เล่นหาวิธีแก้ทางเอา แล้วก็ผมว่า บางที Elemental อาจจะมาในเชิง puzzle ได้ด้วยก็คือ ทีเนี้ยคำถามเปลี่ยนใหม่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องฆ่ามันละแต่สมมุติมันเป็น Elemental ไฟคุณก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ย มีวิธีที่จะจัดการมันไหมจะทำยังไงให้แบบไฟมันดับเหรอจะดับไฟมันยังไงหรือว่าถ้ามันเป็นลมเนี่ยเฮ้ยใช้ตัวดูดลมออกไปได้ไหมหรือว่าถ้ามันเป็นพวกธาตุดินอ่ะเฮ้ยทั้งข้างทั้งนั้นเราไปสู้บนพื้นที่แบบ มันไม่เป็นดินอะไรแบบนี้ แล้วแต่ความคิดแล้วแต่การแก้ปัญหาคือ เรียกได้ว่าผมอาจจะยกตัวอย่างได้ไม่ดีแต่ไม่ว่าพวกสภาพแวดล้อมนั้นหรือว่า pattern จาก Elemental แต่ละตัวมันจะเป็นอะไรอ่ะ แล้วแต่คุณไปจินตนาการเอาแต่หน้าที่ของคุณอ่ะคือให้โอกาสเขาได้ใช้จินตนาการในการลองแบบปรับอะไรดู อย่างที่สี่ ว่า ถ้าจะเอา Elemental มาใช้อ่ะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก พวกเขาอาจจะกำลัง ดูแลความสมดุลของน้ำอยู่ของป่าอยู่หรือว่า เขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในพิธีกรรมบางอย่างที่ตัวร้ายมันไปทำพลาดเอาไว้อะแล้วทำให้แบบเฮ้ยอยู่ๆพวกธาตุนี้มันถูกอัญเชิญมามันกำลังโกรธอยู่เพราะธรรมชาติถูกบิดเบือนจากการกระทำของใครสักคนนึง5แล้วกันสุดท้ายละก็คือ พวก Elemental อ่ะอย่างที่ผมบอกมันจะมีพวกหนึ่งที่แบบมันเป็นตัวแทนของ ธรรมชาติเลยมันไม่ได้มีอารมณ์ไม่ได้รู้ว่าจะต้องแก้แค้นไม่ได้รู้สึกโกรธต่อให้ พวกพ้องมันตายมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องตามไปแก้แค้นเนาะแต่ว่า มันก็มีพวก Elemental ที่ฉลาดอยู่ แบบพวกเราจินนี่ทั้งหลายหรือว่าแบบพวก สิ่งมีชีวิตกึ่ง humanoid ที่มันนับว่าเป็น Elemental อ่ะพวกนี้ฉลาด พวกนี้ก็จะ มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพลังแล้วก็ธาตุพลังงานในอากาศเนี่ย หรือว่าพลังงานในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆผสานมากับร่างตั้งแต่เกิด พวกนี้เขาก็นับเป็น Elemental เหมือนกัน มันก็จะฉลาดแล้วทีเนี้ยถ้าสู้กับพวกนี้มันก็จะเป็นพวกที่วางแผนได้คิดรอบคอบได้มันรู้จักหนีรู้จักเบี่ยงรู้จักต่อรองได้อะไรแบบนี้เนาะ Elemental มันก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ใช่ monster หรอก ถ้าให้พูด มันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าสภาพของโลกณตอนนั้นเป็นยังไง หรือไม่ก็หน้าที่ของมันคืออะไร หรือไม่ก็มีใครไปทำสิ่งผิดพลาดอะไรมาแน่ๆ มันถึงเป็นอย่างนี้ มันถึงมา มันถึงรบกวนเรา เพราะปกติสิ่งพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจอได้ง่ายๆ แล้วพวกนี้มันจะไม่พูดเยอะ มันจะทำเลย ทำเลย มันจะเป็นสิ่งที่ เวลาคุณทำอ่ะ เวลาคุณสร้างตัวอะไรพวกนี้ขึ้นมา มันจะไม่มีอารมณ์มากหรอก แต่มันจะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่มันให้สำเร็จลุล่วงได้ โดยไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย ประมาณนี้แล้วกัน